ถนนทับลานนะคะ ดอกไม้สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ อาจจะเป็นดอกคูณเนาะประตูอีสานจะเป็นดอกคูณนะทุกคน ดอกคูณทั้งนั้นนะคะ ที่นี่เขาจะชอบปลูกเนาะ ดอกไม้สีเหลืองเป็นดอกคูณนะคะ สวยมากเลย ขับไปถ่ายไปนะคะ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาต อันนี้ขึ้นอุทยานทับลานนะคะ นั่นเห็นต้นคูณนั่นก็เลยถ่าย ถ่ายให้พี่ๆเพื่อนๆได้เห็นนะคะ นี่สวยไหมคะ ต้นนี้ก็สวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ พอดีรถเครื่องวิ่งตาม เป็นอุทยาน อุทยานทับลานนั่นจะกลับบ้านสุรินทร์นะคะ วันสงกรานต์วันปีใหม่ไทยเราเนาะ กับพ่อกับแม่เนาะพ่อแม่แก่ชราเลยเนาะ พ่อท่านพ่อแม่ก็แก่เยอะแล้ว มันก็เลยกลับมานี่ค่ะ สวยมากเลย ชอบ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  ชอบนะคะทุกคน ประมาณสองนาทีนะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะดอกคูณ อ่าขึ้นมาทางวิ่งมาจากระยองนะคะ จะเข้าไปทาง ขึ้นวังน้ำเขียวนะคะ นี่ นี่ค่ะท่าน ค่ะอันตราย นันขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ นันไปคนเดียว ไปคนเดียว ฝากพี่เพื่อนๆนะคะ ดูคลิป ให้นั้นด้วยนะคะ ทางก็ยังไงดีอะ ทางยังขรุขระเหมือนเดิมเนาะ สวัสดีวันปีใหม่ไทยด้วยนะคะทุกท่าน ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ กับวันปีใหม่เนาะ สุขภาพแข็งแรงเนาะ แข็งแรงแข็งแรงกันทุกคนเนาะ มีเงินมีทองใช้นะคะ สวัสดีวันสงกรานต์วันปีใหม่ไทยนะคะ สวัสดีค่ะ เอาดอกไม้มาฝากนะ